สวัสดีค่ะ อี พี ที่สี่ ทหารรับจ้างฝรั่งเศสว่าด้วยเรื่อง สัญญาจ้าง งานที่ทำ และเงินเดือนค่ะ โดยจะพูดถึง สี่ หัวข้อ คือ หนึ่ง La durée du contrat ก็คือระยะเวลาของสัญญา สอง Carrière ก็คืออาชีพนะคะ สายงานนี้ทำอะไรอย่างไรบ้าง แล้วก็ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สาม Salaire คือเงินเดือน สี่ Légionnaire est un métier ก็คือทหารเนี้ยเป็นหนึ่งอาชีพ ซึ่งนัทจะกล่าวในรายละเอียดต่อไปนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าข้อมูลทั้งหมดที่นัทเอามาพูด แล้วก็มาอธิบายให้ฟังนี้ นัทเอามาจากเว็บไซต์ที่เขาเปิดรับสมัครทหารรับจ้างนะคะ ชื่อเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท legion recruit dot com ค่ะ ที่นัทพูดอย่างนี้เพราะว่านัทก็เพียงแค่เป็นคนที่เอาข้อมูลจากเว็บไซต์มาแปลแล้วก็มาอธิบายมาเล่าให้ฟัง โดยที่ข้อมูลลึกๆๆๆตรงนี้นะคะ นัทไม่ได้รู้อะไรลึกเลย รู้แค่จากในเว็บไซต์ หลายๆท่านที่เคยเป็นทหาร หรือว่าปัจจุบันเป็นทหารรับจ้างฝรั่งเศสอยู่แล้ว อาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นไปกว่านี้ ก็สามารถที่จะส่งข้อความมาหานัทเพื่อที่จะอธิบายหรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งหากท่านช่วยเหลือตรงนี้ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง นัทก็ขอขอบคุณมากๆ เพราะหากท่านช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆที่มีความสนใจที่จะเข้ามาสมัครค่ะ มาที่หัวข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ La durée du contrat ก็คือระยะเวลาของสัญญาจ้าง ระยะเวลาคือ ห้า ปีนะคะ ในสัญญาจะทำสัญญากำหนดที่ระยะเวลา ห้า ปี ไม่สามารถต่อรองได้ ไม่สามารถต่อรองเป็น สาม ปี สอง ปีได้นะคะ และหลังจากหมดสัญญา ห้า ปีแล้ว ท่านใดมีความสมัครใจที่จะต่อสัญญาสามารถทำสัญญาต่อได้ค่ะ โดยสัญญาที่ต่อเนี่ยจะต้องมีระยะเวลาอย่างน้อย หก เดือนถึง ห้า ปี ก็คือทุกครั้งที่หมดสัญญาสามารถที่จะต่อสัญญาได้ค่ะ สอง Carrière ก็คืองานที่ทำมีอะไรบ้าง หากคุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถมีทักษะเฉพาะทางอันเป็นพิเศษนะคะ รวมทั้งมีแรงบันดาลใจ มีแรงจูงใจเป็นคนสู้งานที่จะทำหน้าที่งานหรือหน่วยงานนั้นๆ หรืองานสิ่งนั้นให้ดี คุณก็จะมีโอกาสได้ไปทำงานในสายงานที่คุณถนัดค่ะ เป็นคนสู้งาน เป็นคนที่จริงจัง มีความรับผิดชอบต่องานสูง คุณก็มีโอกาสไปสู่ตำแหน่งงานที่สูงได้ เป็นระดับหัวหน้างานได้ค่ะ โดยเขาจะมีการทดสอบในช่วงระหว่างที่คุณทำงานเป็นทหารนี่แหละค่ะ ใบประกาศนียบัตรต่างๆ ที่คุณมีว่าคุณจบทางด้านหมอวิศวะหรือสถาปัตย์อะไรพวกนี้นะคะ ใบประกาศนียบัตรต่างๆ เหล่านี้ไม่สามารถช่วยอะไรได้ สิ่งที่จะทำให้คุณก้าวหน้าในงานก็คือความรู้ความสามารถที่ทางกองทัพได้เห็นในระหว่างที่อยู่ในการอบรมนี้เท่านั้นค่ะ หากคุณทำได้ดี คุณผ่านการทดสอบหรือพิสูจน์ความสามารถให้ทางกองทัพได้เห็น คุณจะได้ไปต่อในตำแหน่งที่สูงขึ้นค่ะ โดยในเบื้องต้นทุกคนที่เข้ามาจะต้องทำงานในระดับพื้นฐานเหมือนเหมือนกันหมดนะคะ นัดมองว่าถ้าเทียบแล้วก็คงเหมือนพลทหารบ้านเรานะคะ ที่จะต้องทำทุกๆอย่างเหมือนกัน แต่หลังจากนั้นพอท่านได้พิสูจน์ความรู้ความสามารถว่าท่านเป็นคนมีศักยภาพ ระดับของการทำงานจึงจะอัพขึ้นค่ะ ซึ่งเขาก็พิสูจน์มาแล้วนะคะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีหนึ่งคนในสี่คนที่ได้ทำงานในตำแหน่งที่สูงขึ้นได้เป็นหัวหน้านะคะ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งในสี่คนนี้ จะได้ทำงานในฝ่ายออฟฟิศค่ะ สาม Salaire ก็คือเงินเดือน เงินเดือนเบื้องต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ยูโรเน็ตค่ะ โดยที่อาหารฟรีที่พักฟรี นอกจากนี้ยังมีเงินพิเศษอีก หากปฏิบัติงานนอกสถานที่หรือฝึก พิเศษพิเศษต่างๆนะคะ แล้วมีวันพักร้อนให้ สี่สิบห้า วันต่อปี หัวข้อที่สี่ Légionnaire est un métier การเป็นทหารเป็นอาชีพอย่างหนึ่งนะคะ เป็นงานอย่างหนึ่ง ทหารรับจ้าง Légionnaire étranger เนี่ย งานหลักที่เข้ามาเลยเนี่ยนะคะ ก็คืองานออกรบค่ะ แต่หลังจากที่ออกรบตามกำหนดแล้วนะคะ หากว่าคุณมีความรู้ความสามารถอย่างที่นัดกล่าวไปแล้วเนี่ย ก็คือท่านก็สามารถที่จะเลือกสายงานพิเศษพิเศษอื่นได้ค่ะ อย่างเช่น อันนี้ข้อมูลนัดเอามาจากเว็บไซต์นะคะ อย่างเช่นงานเสมียน พวกงาน support ด้าน ไอ ที งานเลขา งานบัญชี หรืออย่างฝ่ายข้อมูลก็มีฝ่ายวิทยุสื่อสาร ฝ่ายช่างกล ช่างเทคนิคต่างๆ ฝ่ายขับรถก็จะมีขับรถยนต์ รถบรรทุก รถขนส่ง ฝ่ายซ่อมบำรุง เช่น ดูแลเรื่องน้ำ เรื่องไฟ หรือซ่อมบำรุงรถค่ะ ฝ่ายขับเคลื่อนกองกำลัง อย่างเช่น พยาบาลทหาร หรือฝ่ายที่ support ทางด้านซอฟต์แวร์ ฝ่ายสุขภาพ ฝ่ายดนตรี ช่างภาพถ่ายภาพ พ่อครัว เป็นต้นค่ะ